วันนี้ที่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฮะคือเราเห็นการลงทุนเราเห็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วเราเห็นเมืองนอกนะเมืองนอกเขาทำอะไรเมืองนอกเขาไปถึง ภาคการผลิตที่ใช้ เอ ไอ
อ่า ปัญญาประดิษฐ์
เราเห็นแต่เมืองนอกเราเห็นเขาโอ้ทันสมัย
สวัสดีทุกคน เราชื่อศุภมาส
แต่บ้านเราอย่าลืมว่าเราต้องลงสนามนี้เหมือนกัน
เรามาจากโลกอนาคต ซึ่งเป็นโลกที่มีแต่เทคโนโลยีชั้นสูงมากมาย
หนีไม่ได้ครับ ก็คือต้องใช้เอไอในการผลิตและบุคลากรของเราต้องพร้อม
และมีแต่ robot เต็มไปหมด
กระทรวงวิทยาศาสตร์
พวกเธออาจจะยังนึกภาพไม่ออกงั้นตามเรามา
วิกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
เรามีอะไรจะให้ดู
อันเนี้ย คือพยายามตอบโจทย์เรื่องนี้ วันนี้งานของกระทรวงก็คือ อว for AI นะแล้วก็ตอนเปิดงานในกิ๊บเก๋มากนะฮะ คือมี เอ ไอ ของรัฐมนตรีมาด้วยฮะ
ค่ะ
นะอันนี้คือวิดีโอตอนเปิดงานนะฮะเดี๋ยวลองย้อนไปดูฮะ
สวัสดีทุกคน เราชื่อศุภมาส เรามาจากโลกอนาคต ซึ่งเป็นโลกที่มีแต่เทคโนโลยีชั้นสูงมากมาย และมีแต่ robot เต็มไปหมด พวกเธออาจจะยังนึกภาพไม่ออกงั้นตามเรามา เรามีอะไรจะให้ดู
นี่คือเขากำลังประมวลว่า เอ ไอ เนี่ยเอาแถบลงนิดหนึ่งฮะเขากำลังเอา เอ ไอ เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับอาชีพอะไรบ้าง
อ๋อ ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นว่าใกล้ตัวมากทั้งสาธารณสุขทั้งการศึกษา ทั้งเรื่องบริการทั้งเรื่องการผลิตนะ นี่คือโลกอนาคตซึ่งอยู่ไม่ไกล แล้วถ้าเราไม่ลงสนามนี้เราแข่งไม่ได้ครับ
อืม
แล้วคนที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นแม่หลักก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์นั่นแหละถูกแล้วเพราะผลิตคนด้วย
ใช่
ทำงานกัน
ค่ะ
นะ
หลากหลายหน้าที่
แล้วรัฐมนตรีเนี่ยมีเอไอด้วย
ก็ล้วนแล้วต้องทำงานร่วมกันกับเทคโนโลยีทั้งนั้น
ในงานนี้นะฮะ
พวกเธอคงนึกไม่ถึงว่ามีอาชีพพวกนี้เกิดขึ้น มาดูกันว่าจะมีอาชีพอะไรบ้าง เรามาเล่าให้ฟังอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอจะได้เตรียมตัว
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเปิดตัวชุดที่หนึ่งของเรานะครับ
อ่าแล้วนี่ฮะแล้วหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีตัวเป็นๆก็ขึ้นเวที
เราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยี
<chuckles> เปิดตัวแล้ว <chuckles> เมื่อกี้มาเป็นเอไอ
เอไอนั้นได้มีส่วนช่วยในการปฏิวัติ
เออ
พี่หนุ่ม
ทุกวงการอุตสาหกรรมครับ
คือคือกิ๊บเก๋นะเข้ากับงาน
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้นะฮะกว่าที่เราจะ
อว for เอ ไอ อว ก็คือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือคือตัวท่านรัฐมนตรี แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยคือเอ่อเป็นการสร้างขึ้นมาเป็นตัวเอ
อืม
ไอ
ค่ะ
นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการกล่าวปาฐกถานะครับพูดถึงบทบาทของกระทรวง แล้วก็ชี้ให้เห็นว่า เอ ไอ ในยุคปัจจุบันนี้
ค่ะกราบสวัสดีนะคะ
ด้านการศึกษาเอามาทำอะไรบ้าง
flagship ตัวแรกของ
เรื่องใกล้ตัว
กระทรวงอวคืออว for อี
การเรียนการสอน
วีนะคะ
นะทำให้คนไทยเข้าถึงศักยภาพสูงสุดและเร็วที่สุด
ทำไมวันนี้เราถึงต้องมีนโยบาย flagship ตัวใหม่คืออว for เอ
ด้วยต้นทุนที่ต่ำด้วยนะเอาเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอน
ไอนะคะ ขึ้นมา นโยบาย เอ ไอ for Education คืออะไร นโยบายนี้ก็เพื่อที่จะทำให้คนไทยเนี่ย มีศักยภาพสูง ทำงานให้เสร็จเร็วที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เราคงได้เคยดูข่าวว่าก็จะเป็นข่าวเดิมๆว่าเด็กไทยเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ นะคะ รวมถึงสถิติต่างๆ ก็จะมาฟ้องว่าความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยยังไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับประเทศใน เอเชียด้วยกันนะคะ รวมทั้งยังไม่สามารถตอบสนองกับตลาดแรงงานในประเทศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องของภาษาอังกฤษก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกที่เราก็ก็ยังคงพูดถึงกันอยู่นะคะ
นะอันนี้คือสภาพปัญหาแล้วจากนั้น
แต่ว่า ถ้าเราไปดูนะคะซึ่งแพลตฟอร์มที่จีนเนี่ยเขาสามารถที่จะ
เอไอเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถเอามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้หมดครับ
รองรับนักเรียนได้มากกว่าสองร้อยล้านคนนะคะ
เอา เอไอมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ด้วยตัวเอง มีเครื่องมือด้าน education tools ต่างๆ
กันนะคะในเวลาเดียวกันปัจจุบันนี้ข้อมูลจากกระทรวงดี
เอามาเพิ่มทักษะ
อี เนี่ย
นะมีทั้ง e-learning platform
พบว่า ยังมีการขาดแคลนบุคลากรในหลายด้านนะคะ
รัฐบาลจีนเนี่ยสนับสนุน เอ ไอสนองความต้องการเรียนรู้เฉพาะคนแล้วสำเร็จมาแล้ว
ค่ะ
conductor
เพราะฉะนั้นไทยเราก็ทำได้ครับ
สีเขียวต่างๆมีการคาดการณ์กันว่า
นะเราก็มีโปรแกรมขึ้นมานะเป็นไทยมุก
ในอีกหกปีข้างหน้านะคะ
นะ ก็สามารถเข้าถึงได้ครับเป็นแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์แบบเปิดนะฮะ
เอ ไอ โตขึ้นมากกว่าแปดเปอร์เซ็นต์
เรียนออนไลน์ได้ฟรี เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
ซึ่งแพลตฟอร์มที่จีนเนี่ย
แล้วเอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะพูดอ่านเขียนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
รองรับนักเรียนได้มากกว่าสองร้อย ล้านคนนะคะ
ค่ะ
นะแล้วตัวอย่างประเทศไทยกับการใช้
กันนะคะ
เอ ไอ เนี่ย
เอ่อออนไลน์ฟรี
นะฮะ นี่นี่อันนี้ไทยมูคนะ
อยากเข้าไปเรียนทุกวันนี้เราก็เอาไทยมุกเนี่ย
นะ แล้วก็ปัญหาด้าน เอ ไอ ของประเทศไทยมีอะไรบ้างคนทำงานด้าน เอ ไอ ขาดแคลนกว่า แปดหมื่น ตำแหน่งนะ
อืม
นะ รวมไปถึงการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ยังมีน้อยนะธุรกิจยังต้องการจ้างคนไปพัฒนาวิจัยนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตลาดยังอีกกว้างมากแล้วอวทำอะไรได้บ้าง อว for เอ ไอ เป็นกลไกสนับสนุนสร้างมหาวิทยาลัยไทยสู่ Education หกจุดศูนย์ เป็น เอ ไอ University
อืม
คือพูดง่ายๆเหมือนกับเป็นยานแม่
อา ค่ะ
นะในการสร้างบุคลากร เอ ไอ ให้กับประเทศนี้
ค่ะ
นะอันนี้คือการ เปิดตัววันนี้ฮะสำหรับโครงการ แล้วประธานคณะทำงานของรัฐมนตรีศุภมาส อดีตสสกฤษงามสุคนรัตนาเนี่ยขีดเส้นใต้นะว่า เอ ไอ for Education อันนี้คือเรื่องการศึกษาให้คนไทยเข้าถึงศักยภาพสูงสุดเร็วที่สุด แล้วสอง เอ ไอ Workforce Development พัฒนาบุคลากรด้าน เอ ไอ และสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ให้คนออกสู่ตลาด เอ ไอ อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ เอ ไอ Innovation นะยกระดับการพัฒนามาตรฐานและการทดสอบ ให้เกิดการแพร่หลายสนับสนุนนวัตกรรมด้าน เอ ไอ อย่างเต็มที่ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่ เอ ไอ กำลังมีบทบาทเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของเรา นะอันนี้คือกิจกรรมวันนี้ฮะนี่มีตัวอย่างมาโชว์ด้วยคือมีมาตั้งแต่ เอ ไอ รุ่นแรกๆนะหุ่นยนต์จำได้ไหมหุ่นยนต์ดินสอซึ่งปัจจุบันเนี่ยเอา
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยใช้แล้วเขาก็เป็นคิดเป็นตอบโต้เป็นน่ะ
ค่ะ
เนี่ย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 นะหน้าตาก็พัฒนาไปจากรุ่นแรกแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยไม่ขี้เหร่นะ
ใช่
ในเรื่องเทคโนโลยีนะครับแต่ยังไม่แพร่หลาย
และสำคัญคือต้องเร่งพัฒนาไง
อ่า
อนาคตมันมาแน่อะ
แล้วสำคัญถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยไม่จำเป็น อันนั้นแหละคุณอันตรายแล้ว
อืม ไม่ปรับตัว
คุณจะแพ้คู่แข่ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วจะทำยังไงให้คนเนี่ยเข้าถึงได้มากๆภาครัฐเนี่ยก็ต้องสนับสนุน
ค่ะ
นะในวงการสื่อเองเห็นไหมบางช่องเข้า เอ ไอ มาอ่านข่าวแล้ว
เปิดตัวแล้วค่ะ
นะเอ่อเรื่องนี้เป็นอย่างเอ่อเป็น
<chuckles> ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสั้น ๆ น่ะ <laughs>
ข่าวสั้น มีบางช่องเคลมด้วยนะฉันคือ เอ ไอ ที่สวยที่สุดในโลก คุณมิวอ่านอย่างนั้นบ้างได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ ให้เอไอเถอะ เออ
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องการศึกษาใกล้ตัวฮะ
ค่ะ